เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้วทุกท่าน เรื่องใหญ่อะไรครับ มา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  เรื่องนี้โอ้โหไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายไม่ได้เลย เอฟ ซี ครับ เรื่องนี้ต้องคุยกันหน่อย โอ้โห มีการออกมาเตือนกันแล้วครับ ออกมาเตือนกันแล้วครับนะงานนี้ค่อนข้างที่จะบานปลายนะครับ ออกมานั่งบ่นว่ากุ้มแล้ว ผมเบลอร์ ผมเบลอร์แล้ว นะ ใครใครสิครับ ไอ้เกิบครับ ไอ้เกิบแปดริ้วครับ ออกมาเตือนไอ้กากครับตระกูลกอครับ เกิบเตือนกากนะครับยังหนักเลยตอนนี้ นะครับ เกิบเตือนกาก นั่นสิครับ พอช่องช่วงนี้สิครับ ช่วงนี้อ่า ไอ้กากก็ ไปเล่นผู้หญิงนะครับนะไปด่าผู้หญิง นะครับ ไป ด้อยค่าเขาที่เขาเปิดรับบริจาคช่วยทหารไทยแล้วก็ ทำความดีเพื่อสังคม ไอ้กากก็ ออกมาฟาดงวงฟาดงาออกมาว่าเขาระวัง เป็นมิจฉาชีพบ้างอะไรบ้างให้โอนเงินเข้าไปแล้วก็เงินไม่ถึงทหารบ้างอะไรบ้างซึ่งซึ่งไปกล่าวหาเจ๊เจ๊พอคนหนึ่งนะสิครับซึ่ง ซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบมาดี นะสิครับหลายๆคนคงจะทราบมาดี จนทำให้ แล้วก็ไอ้กากเนี่ยก็ด่ากับหน้ากาก ด่ากันฟาดกันทุกวัน มันค่อนข้างที่จะแรงขึ้นหนักขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน นี่ครับเป็นเวรกรรม กรรม อ่า ไอ้เกิบก็เลยเบอร์เครียด ออกมานั่งบอกว่าตัวเองเครียดเบอร์ เบอร์มาแล้วผมเบอร์หมดแล้วครับนะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ผมก็อยากจะเตือนถึง อืมทั้งสองคนทั้งสองคนนะ คือก็เก่งทั้งคู่นะครับนะ บรมอาจารย์ทั้งคู่นะผมก็ อยากจะให้หยุดกัน ไม่อยากจะให้รายการอยากให้หยุดกัน นะผมไม่อยากจะให้อะไรกันมากมาย นะครับใครหยุดก่อน ใครหยุดก่อนคนนั้นก็ชนะเหมือนทางเหมือนอ่าทางพระท่านว่า ใครหยุดก่อนคนนั้นชนะ <coughs> แล้วออกมาเตือนไอ้ไอ้กากโอ้โหตายแล้วไอ้กาก เละเทะไปเลยทีนี้เขาดูนะเดี๋ยวกากเห็นนะเดี๋ยวกากขึ้นอีก เดี๋ยวกากขึ้นอีกมึงเป็นใครไปเตือนไอ้กาก ไอ้กากเขาเป็นปรมาจารย์ นะปะมึงเป็นแค่ลูกศิษย์มัน มึงศิษย์ไปเตือนอาจารย์ได้ยังไง เดี๋ยวไอ้กากก็ฟาดอีก นะ เสนอหน้าเสือกเรื่องเสือกเรื่องของเขา ตอนนี้ครับ เราสังเกตไหมว่า ผมบอกนะระหว่างไอ้กากอ่าไอ้กากกับหน้ากากเนี่ยหน้ากากได้เปรียบ ไอ้กากเนี่ยตกเป็นรองเยอะเยอะเลย เยอะ นะครับ ตอนนี้ไอ้เกิบมันก็เลยมองดูสถานการณ์แล้วว่า ไอ้กากเพียงพล้ำ ก็เลยเอา ก็เลยออกมาเตือนไอ้กากว่า ให้หยุดได้หยุดซะ หยุดได้หยุด ใครหยุดก่อนคนนั้นชนะ คือ ตอนนี้ไอ้เกิบไหนสิครับมันมันเครียด มันอ้างว่ามันมีคดีฟาร์มเยอะแยะผมทำงานมีคดีฟาร์มไม่ใช่ครับมันเดินทางมากรุงเทพมันเพิ่งกลับ เครื่องเพิ่งลง นะครับเพิ่งกลับไปถึงสกลนครเมื่อเช้านี้เมื่อประมาณเก้าโมงแปดโมงสี่สิบห้า นะครับเครื่องลง นะครับมันก็เพิ่งถึงสกลนครมันก็เลยขับรถขึ้นไลฟ์ เรารู้แล้วว่ามันมากรุงเทพทำอะไร นะครับหนึ่งมันมาหา มันมาหากูรูเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคดีป่าป่าไม้ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมันมาค้นทะเบียนราษฎร์เอ้ยมันมาดูว่าใครมาค้นทะเบียนราษฎร์มันนะครับมันมาดูว่าใครเป็นคนที่ ไปค้นทะเบียนราษฎร์มันมันก็มันก็มันก็ไปดูนะครับมันขึ้นมาสอบประเด็นนี้ที่มันขึ้นมานะครับแล้วมันก็เพิ่งกลับไปถึงสกลนครสนามบินมันก็เลยขึ้นรถไลฟ์สด นะครับขึ้นรถไลฟ์สดมันก็มันก็เครียดนะไอ้เกิดมันเครียด เรื่องคดีป่าละเมาะแล้วด้วยยิ่งยิ่งคนรักป่าเข้าไปคอมเมนต์กันด้วยมันก็ไม่ตอบเลยเห็นไหมครับ มันไม่ตอบเลยนะ มันไม่ตอบเลยไม่นิดเดียวนะครับ นะครับมันไม่ตอบเลยสักนิดเดียว เพราะมันตอบไม่ได้ทุกคนทุกคนมันตอบไม่ได้ อืม มันก็เลยไม่ตอบ ตอนนี้มันไปไม่เป็นแล้วครับมันไปเล่นขโมยเขมรไป เล่นรัฐบาลรัฐบาลอะไรเงี้ยมันมันไปมั่วตัวมันไป คือตอนนี้มันเข้ามาเรื่องกกอกไม่ได้เลย ยิ่งมันเข้ามาเรื่องป่าละเมาะก็ไม่ได้เลย ทานไม่ได้ครับเพราะว่า มันเข้ามานะ จระเข้ก็ก็ฟาด จระเข้ก็งัด นะครับหลายช่องก็งัดแหละ นะครับมันก็เลยมันก็เลยกลับมากกอกไม่ได้ กลับมาเรื่องราวคดีฟาร์มกกอกไม่ได้มันก็กลับมาไม่ได้ คือตอนเนี้ยมันมันคิดได้อย่างเดียวคือ ตอนเนี้ยมันคิดได้อย่างเดียวนะคือ มันจะลงยังไง จะหาทางออกกับ จะออกจากการเป็นทนายดำยังไงตอนนี้มันคิดอยู่แค่นี้ครับ แล้วมันคงเบื่อผมดูแล้วมันคงเบื่อมันอยากจะออกจาก ออกจาก คดีพวกนี้เต็มที่แล้วนะที่ผมดูนะ มันมันมันอยากจะออกจากตรงนี้เต็มที่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่อยากอยู่อ่ะ นะท่าน มันก็ไม่อยากอยู่แล้ว ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันมันเบื่อ แต่ทีเนี้ยมันจะหาทางลงยังไง มันจะเทอีดำยังไง นะคดีฟาร์มที่รังคาราคาซังที่มันทำอยู่แล้วมันก็แพ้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  คดีฟาร์มที่แพ้ที่มันทำอยู่แล้วก็มันก็เทลูกฟาร์ม นะที่สมุทรปราการด้วย มันก็เครียดหลายๆเรื่อง เห็นไหมครับปกติมันต้องขึ้นไลฟ์สด ขึ้นไลฟ์สดเล่นผมเห็นไหม มันไม่เล่นนะแปลกไหม ปกติมันต้องไลฟ์สดเล่นเล่นผมนะ มันต้องตอบตอบตอบโต้ผมนะคือมันคือเรื่องจริงอ่ะที่มันทำคดีฟาร์มให้กับแพ้ที่สมุทรปราการ แล้วมันก็เอาเงินออกไปเยอะ แล้วก็แล้วก็เขามาให้เขาให้เขายื่นอุทธรณ์ที่สมุทรปราการ มันเล่นผมเล่นมันเรื่องนี้เมื่อวานนี้ มันก็ปกติอ่ะปกตินะมันต้องขึ้นขึ้นฟาดผมเลยนะปกติ แต่ว่าแต่วันนี้แปลกนะ คือมันคงมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นเรื่องจริงในนิทานเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงที่ ที่มันมัน มันไปเทลูกฟาร์มที่สมุทรปราการนะครับ ที่สมุทรปราการแล้วมันก็เลยไม่กล้ามาตอบโต้เรื่องนี้มันมันตอบไม่ได้อะมันลองลองตอบสิมันมันตอบมันเละอะสิครับมันตอบมันเละ จริงๆมันตอบมันเละเพราะมันอะไรอะเราเรามีหลักฐานหมดอะนะครับ คือ ตอนนี้มันไม่กล้าผิดผิว ไม่กล้าเลย มันก็เลยออกมาเล่นตอนนี้วันนี้มันขึ้นไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็นช่องจริงๆแล้วมันก็ไม่อยากขึ้นหรอกมันก็เครียดหลายๆเรื่องมัน เพราะมันทำอะไรระยำตำบอวีรกรรมเอาไว้เยอะกับลูกฟาร์มมัน บางทีก็ตบทรัพย์บ้างอะไรบ้างไปขอเรียกเรียกขอเพิ่มบ้าง อะไรเงี้ยเราเราเราดูรู้เราไม่ใช่เราดูไม่รู้นะครับทุกท่าน เรามองออกไม่ใช่เรามองไม่ออกเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่มันออกมาคือมันก็ออกมาเพื่อให้ เอฟ ซี รู้ว่ามันยังอยู่นะแต่จริงๆแล้วในใจมันแล้วมันอยากมันอยาก มันอยากเทอีดำในแย่อยู่แล้วจริงๆ เอฟ ซี อันนี้คือเรื่องจริงนะข้อมูลที่ผมได้มาคือ มันไม่อยากทำคดีป่าไม้แล้ว แต่ก็ยังไงอ่ะเอาเงินเข้ามาแล้วอ่ะ นะครับผมก็ดูแล้วนะเคสเคสของอีดำเนี่ยก็ไม่แตกต่างจากสมุทรปราการเท่าไหร่ นะครับก็ลองลองลองดูนะ เอฟ ซี ครับนะ ลองติดตามดูนะครับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้พี่ครับนะคลิปนี้ก็คงเป็นเพียงแค่นิทานเนาะ นะครับเราติดตามดูว่ามันจะขึ้นไลฟ์อีกไหมนะ นะครับ